เปิดลำดับขบวนแห่ไม้ก๊ำสะหลีอำเภอจอมตอง 15 เมษายน 68 นี้นะเจ้า 559 ปี๋ไม้ก๊ำสะหลีศรีเมืองจอมตอง ข้อมูลจากจอมตองสร้างสรรค์นะเจ้า ปี๋นี้ขบวนนำเปิดตั๋วนะเจ้า เป๋นขบวนของบ้านนาบัวหลวง หมู่ 2 หมู่ 3 ตำบลบ้านหลวง ขบวนตี้ 2 รวมน้ำใจ๋ข่วงเปา หมู่ 11 ตำบลข่วงเปา ขบวนตี้ 3 แม่ก๋างบ้านลุ่ม หมู่ 4 ตำบลบ้านหลวง ขบวนตี้ 4 ขัวอี่ปวง หมู่ 6 ตำบลข่วงเปา ขบวนตี้ 5 สันเหมือง หมู่ 6 ตำบลข่วงเปา ขบวนตี้ 6 สันก๋าง หมู่ 6 ตำบลข่วงเปา ขบวนตี้ 7 บ้านลุ่มใต้ หมู่ 2 ตำบลบ้านหลวง ขบวนตี้ 8 บ้านกาด หมู่ 4 ตำบลบ้านหลวง ขบวนตี้ 9 บ้านเด่น หมู่ 3 ตำบลบ้านหลวง ขบวนตี้ 10 สันไฟฟ้า หมู่ 5 หมู่ 6 ตำบลข่วงเปา ขบวนตี้ 11 หมู่ 5 ตำบลข่วงเปา ขบวนตี้ 12 ต้งน้อย หมู่ 4 ตำบลข่วงเปา ขบวนตี้ 13 สันป่าซาง หมู่ 9 ตำบลข่วงเปา ต๋ามก๋ำหนดก๋านของวัดพระธาตุศรีจอมตองวรวิหารนะเจ้า วันตี้ 13 เมษาจะมีพิธีสืบจะต๋าหลวงประเพณีปื๊นเมืองล้านนาเลยนะเจ้า ตี้โฮงหลวง จากนั้น 14 เมษา คณะศรัทธาจะขนทรายเข้าวัด ปักตุงก่อเจดีย์ทรายกั๋นนะเจ้า ตี้บริเวณลานหน้าศาลาธรรมสามัคคีไม้สักทองเจ้า 15 เมษาแต่เจ๊าก็จะมีก๋านทำบุญตักบาตรนะเจ้า และช่วงบ่ายนะเจ้าจะมีขบวนแห่ไม้ก๊ำของกลุ่มหนุ่มสาวจอมตองมิวสิกเฟสติวัล แต่งเมืองอู้เมืองลือเรื่องน้ำใจ๋นะเจ้า ขบวนจะตั้งบริเวณด้านหน้าสยามทีวีจอมตอง ขบวนในปี๋นี้ก็มีตึง 13 ขบวนอย่างตี้ได้บอกไป และคาดว่าขบวนสุดท้ายจะเข้ามาถึงวัดพระธาตุศรีจอมตองก่อนเตี้ยงคืนเจ้า และตั้งแต่วันตี้ 1 เป๋นต้นมาแล้วนะเจ้า ถึง 18 เมษา เปิดโอกาสหื้อศรัทธาสาธุชนนะเจ้าได้สรงน้ำหลวงพ่อเพชรจำลอง บริเวณด้านหน้าศาลาธรรมสามัคคีไม้สักทองตวยนะเจ้า